ตามไปหมดตามไปหมดมันเลยร้านมันเลยร้านแปดร้านแปดต้องเลี้ยวไปนี่นะอะไรอีกมั้งถังน้ำหรือเปล่าใส่หมวกใส่แมสใส่หมวกกับแมสชุดเดิมเลยชุดเดิมแต่ มีกี่กล่องวะพี่กลล่องถ้าจะกล่องกล่องนึงครับใส่ถุงพลาสติกนะถ้ามัแต่งรุ่เหมา้ส่งปืนแน่นอนแต่พี่ว่ในรถได้ดีอีโอเคกำลังส่งกำลังส่งรงจา่ายตังถ้าทีระแวง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยรับไปเสร็จแล้วรับไปเสร็จเดินออกจากร้านแล้วเดินข้ามถนนนะไปไปพี่เอาอะไรมาส่งเอาอะไรมาส่ง อะไฮะพูดเลยส่งอะไรมส่งอ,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 อะไรอ,อะไรอะไรครับปืนปืนเหรอแล้หลอกร้านเาว่าส่งอะไรอ่ะ ร้านครับเขาบอกว่าส่งอะไรส่งเวราี่มาดูนี่มาดูกี่ตังค์เนี่ยจยบอกเท่าไหร่หมู่ปรวดานะหมู่ประดานะเยอชชนนยแจงชีแฟนงเมื่อกี้ แจ้งข้อหาก่อนนะ,ะมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ด้อนุญาตแล้วก็ขายอาวุธปืนนะแล้วก็พบพาอาวุธปืนไปในเมืองนะตอนนี้ต้องโดนจับกลุ่มนะสิทธิ์จะให้จะพูดอะไรก็ได้นะคำนะคำพูดต่ออย่างนี้นะหากถูกไปใช้เป็นขะั้นตอนนะสามารถแจ้งให้ญาติทราบได้นะนะแล้วก็เรียกนารได้เข้าร่วมการสอบสวนถ้าระหว่างที่ผมควบคุมตัวได้รับบาดเจ็บก็บอกนะ,ะเข้าใจข้อหาบสิทธิ์แล้วนะ ไอ้คอมลวมมือด้วยไปไปดูที่รถมากมาต่ใต้เกียงใต้เกียรพันกระบอกมาต่ใต้เกียรเพราะประจามเขาไม่หนักเลยเขขึ้นหรือเปล่าดีหรอดีเนอะอมานจะไม่ขึ้นหรือไม่รู้นะแต่เป็นร้อยขึ้นแน่เป็นร้อยขึ้นแต่พันแัไม่หยุดหูนั่นเป็นอะไรชีแตกโอ้โหก็ล้มนะคว่ำในหันแต่พวโดนจับยาไอ้ไีเนี่ย ว้ามไปเลยก็ถ่ร่ยี่สิบประหนไม่ได้ค่ายนะไม่ได้ค่ายพาไปซื้อตัวห้าร้วมรวมผมก็รับไปยอดแค่ควก็รับรับก็ได้เราทำทีอะไรเรื่องนี้รับไหมครับเรื่องวันนี้รับไหมรับรับ